มันจะไกลแค่ไหนกันเชียว ไกลว่ะ เฮ้ยเต้ยไม่ไปหาแล้วอ่ะไกลอ่ะ
เป็นไง กูบอกแล้ว แม่งไกล
แต่คุยอย่างนี้ก็ได้เน็ตเราแรง
ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตทำให้คนไกลใกล้กันได้